ดีจริงข้าวมีกินไม่กิน เล่นเรื่องอะไร มาดูมันรอมันเลย เอาเดือนเดียว
จบ
แค่นั้นแหละลูก
อ๋อนุ่นทำไมเขานุ่นหายไปไหนอะ
แบตหมด
โอเคแบตหมด
เช็คทดสอบ เช็คทดสอบ1 2 3 4 5เช็คทดสอบทดสอบ เช็คทดสอบ
เอ๊
1 2 3 4 5
ตัดผมมาใหม่
เช็คทดสอบทดสอบ1 2 3 4 5เช็คทดสอบ2 3 4 5เช็คทดสอบ1 2 3 4 5ผู้มอนิเตอร์
แรกว่ะ
โอ้ตอนนี้ได้ประมาณ10ใบแล้วครับ ทุกคน
เช็คทดสอบ1 2 3 4 5โอเคครับ เราไปถือครับ
ตอนนี้10ใบแล้วนะครับทุกคนช่วยกันหน่อยนะครับ
3 4 5เช็ค1 2 3 4 5เช็คทดสอบ1 2 3 4 5เช็คทดสอบ1 2 3 4 5เช็คทดสอบ1เช็คทดสอบ1 2 3 4 5โล เช็คทดสอบ1 2 3 4 5
เกณฑ์ใหม่แล้วเดี๋ยว เห็นผ่านนะเลยนะ เดินเข้าไปเลย เข้าไปเลยนะไปอยู่ที่ป้ายอ่ะ
อันนี้มันของอาหารเองป่ะ
ใช่ไง ก็บอกแล้ว
เอาถ้ากินข้าวเหนียวเหรอเมื่อกี้อ่ะ
ตามตรง
ใช่ไหม ใช่ไหม
เดี๋ยวเช็คทดสอบ เช็ค ทดสอบเช็คทดสอบ เช็คทดสอบ เพิ่มความดังปล่อยไปที่ หน้านี้เดี๋ยวเช็คทดสอบ เช็คทดสอบ เช็ค เช็คทดสอบ โอเคครับ เช็คทดสอบ1 2 3 4 5
ได้กี่ใบแล้ว ได้กี่ใบแม่
2 3 4 5
ขอบคุณรักในการเวลา ตอนนี้ได้12ใบแล้วนะครับขอสัก50ใบเด้อ
เช็คทดสอบ เช็คทดสอบ3 4 5จุดทดสอบ เช็ค
เอ๊ะ
เช็คทดสอบ เช็คทดสอบ1 2 3 4 5
ขอสัก 50ใบนะทุกคนนะ
เช็คทดสอบลง
โอ้ย ข้างนี้จะใหญ่กว่าตลอดเลยสวัสดีครับทุกคนผมฝากระบบลงให้ผมด้วยนะเพราะว่า ไม่มีเวลามาไลฟ์เลย ใครอะ ที่ไอ้นี่ไงปีใหม่อะ
โคตรตึง โคตรตึงอ่ะ ตึงจัด ไม่รู้ที่ภูเก็ตอะเสียวจัดเลยอะ
รูปไหน
รูปที่พี่ถ่ายตรงโขดหินอะ
สวยจริงนะ
ไม่มีสีให้ระบายเลยระบายสีไหม อยากระบายสีนะ
ฟ้องแล้ว
เออนั่นแหละนั่งดูนั่นแหละ พี่เก็บไปนั่งรอ
โอ้เอามาระบายข้างบนไม่มีหรอ
เนี่ยเอามาแบบนี้
ซื้อมามันนั่งระบายอะมันจะเละล่ะ เพราะเคยมีประสบการณ์แล้วนะเต็มตัวเลยนะ
ขอให้ระบายหุ้นไประบายตัวเองอะ
นั่งนิ่งเลยอะ
อยากระบาย
อยากระบายสีเหรอ
น้ำก็
เดี๋ยวป้าซื้อมาระบายตรงนี้นะ โอเคป่ะ
ขอกระดาษทิชชู่เอ้ยขอกระดาษไอ้เนี่ยเขาอะ
หนังสือพิมพ์
เอานี่ดิแป้งอ่ะ
แป้งอะไร
โอเค
เนี่ย เอาพาเลตลงพาเลตระบายหน้าน้ำเนี่ย
อะไรนะ
รอเดี๋ยวปั๊บว่า
บอกว่าให้อาร์เธอร์เอาพาเลตมาระบายหน้ามือ ชีวิตอะ สงสัยไม่อยากอยู่ดี ทดสอบไมค์ก่อน มาแล้ว สิ่งที่น่าสนใจ เนียงเนียงเนียง
ลองไมค์ดิ มีคนตรงบ้างมันนี่ ไม่ดังอ่ะ บอกพี่เบิร์ดเลย
พี่เบิร์ดพี่เบิร์ด
เอ้าก็ไม่ดัง จะพูดได้ยินได้ไง
เขาปิดรองนะ50 บาท
แล้วกินชาไต้หวัน
เออว่ะ
ไม่เป็นไรมั้ง
หน้าด้วยนะครับ
นี่ของใครน่ะ
พูดดิพูดดีๆพูดดี
โอเคดังแล้ว
เช็คเช็คทดสอบว่าเช็คชื่อ
ทำไมมันอืดอ่ะ เช็คเช็ค
ๆตามเช็คดินะตามเช็คดิเช็คดิ
โอเคครับ
เช็คเช็คเช็ค
ฟรีอำนาจเลยครับ
ลบลบหนึ่ง สองสาม
เดี๋ยวช่วงนี้เราขอกระชับวงร้องพร้อมบรรเลงสักหนึ่งซิงเกิลครับจากยักษ์ใหญ่ใจแอนเจโดยอาจารย์ปารภแห่งอัมพวา
โอเค
ขอเล่นฟรีหน่อยครับเล่นฟรีตรงมอนิเตอร์หน่อยครับ